เจ้าซันประกาศลา บีจี ปทุม หลังจบฤดูกาล 2022-2023 กรวิทย์ ทสา แนวรุก บีจี ปทุมยูไนเต็ด โพสต์อำลาทัพเดอะแรบบิทผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อย หลังจบฤดูกาล 2022-2023 เจ้าซันในวัย 23 ปี ย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลนี้ ทว่าโอกาสลงเล่นไม่มากนักทำให้ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวหลักของทีมได้ ก่อนที่เจ้าตัวจะโพสต์อำลาทีมผ่าน IG ส่วนตัวว่า ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยให้กำลังใจไอ้เบอร์ 98 ครับ ขอให้โชคดีในเส้นทางครับ บีจี ปทุม สำหรับผลงานของกรวิทย์ ทสา กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด 8 นัด ยิง 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ แบ่งเป็นลงตัวจริง 2 นัด สำรอง 6 นัด และเกมสุดท้ายคือลงเล่นในลีโวคัพ 2022-2023 รอบชิงชนะเลิศ ที่พ่ายต่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-2 โดยถูกส่งลงในนาทีที่ 78 แทนที่สเตนิโอ จูเนียร์ สะเทือนไทยลีก ยักษ์ T1 จ่อคว้านาคินวิเศษชาติ แบ็คขวาทีมชาติไทย เติมพลังฝั่งขวา การท่าเรือ FC เตรียมเสริมแกร่งแนวรับจ่อคว้าตัวนาคินวิเศษชาติ ฟูลแบ็คขวาทีมชาติไทย จากสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดเข้ามาเติมพลังฝั่งขวาในฤดูกาลหน้า หลังเพิ่งจะแยกทางกับฟิลิปโรเลอร์ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ถึงแม้ทัพท่าเรือจะยังมีฟูลแบ็คพลังเทอร์โบทีมชาติไทย อย่างสุพนันท์บุรีรัตน์ดีกรีแชมป์ AFF คัพ 2022 แต่การท่าเรือจำเป็นต้องเตรียมการใหญ่ เนื่องจากมีตั๋วไปลุย AFC แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า